สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะคะ ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีค่ะ อยู่กับเปรียวพิวรี่ แล้วก็พี่นัทของเรา
ครับผม สวัสดีครับน้องเปียว
เออ ไม่ได้แบบไม่ได้มาทำรายการแบบนั่งข้างๆกัน วันนี้เราจะตบมุกกันได้ไหมคะ
ครับ ยังไงนะฮะ
<laughs> คือชอบตรงนี้ตอนนี้ตอนที่แบบว่าเราเล่นไปแล้วเสร็จปุ๊บพี่นัทก็อะ คือเบลบอกว่าวันนี้คือเราแบบไม่ได้แบบว่ามานั่งทำรายการด้วยกันใช่ไหม เราจะสามารถตบมุกโบ๊ะบะกันได้ไหม
โบ๊ะบ้าได้อยู่แล้วแน่นอน โบ๊ะบ้าแบบว่าแบบออนไลน์อ่ะ
เออ
เออ
เออ ชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้ เรายังเล่นได้เนาะ แบบไม่แบบ ไม่รู้สึกแปลกๆใช่ไหม อันไหนก็เหมือนกัน
ใช่ เล่นได้หมดอ่ะเราเล่นได้หรือเปล่า
เออ <laughs> โอเค แต่ก่อนที่เดี๋ยวเราจะพูดหัวข้อของเราในวันนี้ได้ข่าวว่าแบบว่าพี่นัทจะมีฟังก์ชันลงฟังก์ชันลับมาแบบ อ่า กระซิบบอกกันด้วย
ใช่ ผมใช้ SolidWorks ประสบการณ์ประมาณสามปี
ใช่ไหมคะ
ผมยังไม่รู้เลยมีฟังก์ชันนี้ด้วย
<laughs> โอเค แต่เดี๋ยวต้องอุบไว้ก่อนแป๊บนึง เพราะเดี๋ยวเราต้องไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนค่ะ
ใช่ครับ ครับผม
กลับเข้าสู่รายการกันแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวฟองฟอดในการทำคลิปดีๆแบบนี้กันด้วยนะคะ
ครับ
อ่ะ มาพูดถึงฟังก์ชันลับสุดๆ สุดยอดไหมพี่นัท มันแบบ
สุดยอดครับ
ขนาดไหน
นี่ลับจนผมแทบไม่อยากบอกใครเลย เอาจริงอันนี้เรื่องจริง
<laughs>
เออ
โอเค โอเค วันนี้ต้องบอกแล้วแหละ เพราะว่าเราแบไต๋มาแล้ว ไม่ได้แล้ว
ได้ครับ คนรู้แล้วก็อุบไว้นะ คนไม่รู้ก็ค่อยตามๆกันไป เออ เนียนๆ
เออ
นะครับ
ค่ะ
อ่า อันนี้เดี๋ยวผม แชร์ แชร์สกรีนได้เลยไหม เห็นจอผมไหม ฮัลโหล
อ่า
โอเคครับผม อ่า ฟังก์ชันที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของงาน Assembly นะครับ
อ่าฮะ
เป็นฟังก์ชันที่เราสามารถ select นะครับ ชิ้นงานประเภท หรือว่าชิ้นงาน type เดียวกันได้ทั้งหมดทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า อย่างเช่นสมมุติว่าในตัวอย่างรูปภาพผมเนี่ยเนาะ นี่คือฟังก์ชันลับของผมเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นฟังก์ชันที่เลือก sheet metal นะฮะ
อ่า
สังเกตเห็นไหม ก็คือฟังก์ชันเนี้ยเราเรา
แล้ว ถึงแล้ว
เราจะเลือก sheet metal อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
มาดูที่ชิ้นงานกัน
อะฮะ
เปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาก่อนนะครับเนี่ยซอฟต์แวร์ที่เป็น
ค่ะ
SolidWorks เนาะผมเลือก sheet metal เนี่ยอย่างทีเนี้ยเราจะไปเลือก sheet metal เนี่ยอ่ะตัวนี้เป็น sheet metal หรือเปล่า ตัวนี้ใช่หรือเปล่า นี่สังเกตนิดนึงนะครับ มันจะมีเรื่องของ
ค่ะ
base flange หรือว่าสามารถ pattern ได้ ถ้าเป็นงาน sheet metal เดี๋ยวผมเปิดตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะครับ
อือฮึ อา
โอเค งาน sheet metal มันก็จะสามารถอ่า flat pattern ได้นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
นี่เป็นงาน
อือฮึ
sheet metal เพื่อเอาไปเลเซอร์ แล้วก็ไปพับทำงาน process ถัดไปนะครับ ทีนี้สมมุติว่าผมต้องการแยกประเภทหรือว่าจัดจัดเรียงกรุ๊ปเกี่ยวกับงาน
อา
assembly เยอะๆนะครับ
อือฮึ
เวลาผมจะต้องมานั่ง
ค่ะ
search หาเกี่ยวกับเรื่องของงาน sheet metal เนี่ยฮะนะฮะสังเกตเห็นไหมครับ ผมก็ต้องมานั่งกดดูว่าชิ้นนี้นะครับ
ค่ะ
ชิ้นนี้ชิ้นไหนเป็น sheet metal บ้างทีเนี้ย
อือฮึ
มันลำบากในการเลือกนะครับผม
อืม ค่ะ คือเหมือนกับพอมันเป็นชิ้นงานแล้ว
แล้วก็
คือเราอาจจะมอง บางทีถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่ามันอาจจะมองไม่ออกใช่ไหมคะ ว่าอันไหนเป็นงานพับ
ใช่ครับ
อะไรแบบนี้
ถูกต้อง อันนี้ก็คือจำนวนยังน้อย แต่ถ้าจำนวนเยอะกว่านี้ประมาณ สองร้อย ชิ้น หรือว่า สามร้อย ชิ้นขึ้นไปก็มานั่งหามานั่ง
อา
select กันสนุกเลย
ค่ะ
บางทีคลิกถูกคลิกผิดกดพลาดไปก็ต้องมานั่งเลือกใหม่นะครับ
อา งานเข้าเลย
ใช่ หรือบางท่านอาจจะสามารถอ่าคลิก save ไว้อะไรนู่นนี่นั่นครับ แต่ว่าทีนี้ผมมีฟังก์ชันใหม่ๆ หรือว่าฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันลับเนี่ยมาแนะนำว่าเราสามารถกดคลิกเลือกทีเดียว
ค่ะ อา
แล้วก็เลือก sheet metal ได้ทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โฮ ง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหม?
ได้พูดแล้วจะหาว่าคุย
เออ แต่เราคุยตลอดเลยนะเราอะ
ขอคุยหน่อย
<chuckles>
<laughs> นะฮะฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับอ่าจะอยู่ในส่วนของฟังก์ชัน
ค่ะ โอเค
select นะครับ ให้เรา drop down ลงมานะครับ
ค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะมี select อ่าที่เขาอ่าเซตเป็น default ไว้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะ
อือฮึ
advanced select นะครับอ่าเลือกเป็น advanced นะครับ
ค่ะ
แล้วเพิ่มเป็น category ขึ้นมานะครับตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับอ่าผมจะเลือกเป็น file type นะฮะนะสังเกตนะครับ แล้วก็ category นะครับ ที่สองไม่ไม่ต้องมีก็ได้ครับ แล้วก็เลือกเป็น condition คือเท่ากับนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
file type ของเรานะครับ เท่ากับนะครับ value นะครับ สังเกตมันจะเป็นชุดคำสั่งอยู่แล้ว เราสามารถเลือกในส่วนของ
อืม
sheet metal part ได้เลยทีเดียว
อืม
นะฮะสังเกตเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นะครับ ผมก็ตั้งชื่อตัวนี้ว่า sheet metal นะครับอ่าแล้วก็กด save นะครับ
ค่ะ
จากนั้นมาในส่วนของ manage search นะฮะอ่าแท็บที่สอง
อือฮึ ค่ะ
นะครับ เช็คถูกตรง manage search ตัวนี้นะครับ ตรง sheet metal ตัวนี้นะครับ
อืม โอเค
จากนั้นกดออกได้เลย
ค่ะ
แค่นี้นะครับ แค่นี้กดคลิกขวานิดนึงนะครับ มาที่ select เหมือนเดิม จะได้ฟังก์ชันลับของเรามาแล้ว
ค่ะ
มาดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ
อา อา
กด sheet metal ขึ้นมา เห็นไหม เห็นไหมฮะ น้องเปียวเห็นไหม
ค่ะ
นี่เราได้ sheet metal ทุกชิ้นเลยนะครับ
อาโอเค
โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคลิกเลือกเอง แล้วก็ไม่ว่าไฟล์นั้นจะซ่อนอยู่ตรงไหนของชิ้นงานเรานะครับจะอยู่ด้านหลังหรืออยู่ตรงไหนก็แล้วแต่
อือฮึค่ะ
เขาก็จะ select เลือกขึ้นมาให้ auto เลย
ค่ะ อา เล็กใหญ่เลือกหมด บางทีแบบเรามองไม่เห็นตรงจุดไหน
ใช่เล็กใหญ่เล็กใหญ่เราก็เอาหมดนะฮะ
เอา อ๋อ โอเค อะไรนะ พูดถึงเรื่องพูดถึงเรื่อง
ไม่ติดเรื่องงาน
Sheet Metal กันอยู่
ใช่ ใช่ครับ
อา โอเคค่ะ
ตัวนี้นิดนึงนะครับ สามารถต่อยอดในส่วนของเราสามารถที่จะเอาไปสร้างเกี่ยวกับ BOM เกี่ยวกับงาน sheet metal อย่างเดียวได้อันนี้เราเลือกเป็น
ค่ะ อา
sheet metal เดียวเนาะ นี่ผม
อะฮะ
จะสร้างเป็น อ่า ในส่วนของ config นะครับ config ที่เป็น
ค่ะ
sheet metal อ่า sheet metal only นะครับ อ่า sheet metal อย่างเดียวนะครับ
อะฮะ
จะได้ config ที่ชื่อว่า sheet metal only แล้วนะครับจากนั้นผมใช้คำสั่งเดิมเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า select sheet metal นะ ก็จะได้ sheet metal แล้ว จากนั้นนะครับคำสั่งลับในคำสั่งลับอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อา มีลับในลับอีก
ใช่นะครับ
โอ้โฮ เรานี่ลึกจริง ๆ เลย
นะฮะ ก็ใช้คำสั่ง select tool นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก select tool เลือก invert select นะครับ ก็คือ select ชิ้นส่วนอื่นที่มันไม่ใช่
อะฮะ
sheet metal
อา ค่ะ
นะฮะ เห็นไหม สังเกตเห็นไหมครับ
อา
จากนั้นผม ทำการนะครับ suppress ทั้งหมดเลยที่ไม่ใช่ sheet metal
อือฮึ
นะฮะ เราก็จะได้ชิ้นงานที่เป็น sheet metal อย่างเดียวละ เห็นไหม
อา โอเคค่ะ
นะครับ ตัวนี้เราสามารถไปออก drawing ได้นะครับ นี่ผมสามารถออก
อา
drawing ให้ดูเลยว่าชิ้นงานที่เป็น sheet metal อย่างเดียวนะครับ เป็นยังไง
ค่ะ อืม สะดวกมาก เรียกว่าลับจริง
โอ้โห
ๆ
ลับในลับ ลับแล้วลับอีกนะครับ ใครรับไม่ได้ รับไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่
เออ
นะฮะ เออ นะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ย้อนกลับไปดู
อ่าตัวนี้ผมก็
อา
ดึงวิวมาเลยนะครับ เป็นในส่วนของ sheet metal อย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ในส่วนของ Bill of Material มาใส่นะครับ
อือฮึ
ก็จะได้ part ที่เป็นเฉพาะงาน sheet metal อย่างเดียวแล้วนะครับ ไม่มีชิ้นอื่นเลย
ค่ะ
นะครับ ง่ายไหมครับน้องเปียว
ง่ายมากค่ะ ง่ายกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ
นี่นี่ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ถ้าไปนั่งเลือกเองนี่ประมาณ โอโอเค มันอาจจะเป็นสี่ชิ้นใน BOM แต่ว่ามันเป็นชิ้นอื่นๆที่ซ้ำกัน
อะฮะ
เราก็ต้องไปนั่งเลือกอีกเยอะเหมือนกันนะ
อะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าชิ้นงานใหญ่กว่านี้ ก็ โอ้โฮ
ครับ
บันเทิงนะคะ
ใช่ ใหญ่กว่านี้ เยอะกว่านี้นะครับ ก็บันเทิง ใหญ่ๆเยอะๆมาเหอะ เดี๋ยวนี้ผมทำได้หมดทุกอย่างนะครับ
อ๋อ ๆ เดี๋ยวนี้เราชอบใหญ่
<laughs>
ๆ เยอะ ๆ โอเคค่ะ
ชอบ
ได้ค่ะ
ชอบใหญ่ๆครับ
<laughs> อะไรเยอะ
นะฮะ
ๆ ไม่ชอบใช่ไหมคะ?
เยอะๆก็ชอบ ใหญ่ๆก็ได้มาเหอะ ได้หมดอ่ะ ตอนเนี้ย
อ๋อโอเค
ไม่ได้หมายถึงงานแล้วล่ะนาทีเนี้ย
ได้เลยๆเออ
ไม่ใช่งานแล้วล่ะ
เราต้องการสิพี่นัท โอ้โฮ
เอาเหรอ
เราต้องโฟกัสนิดหนึ่ง
เอาเหรอ
เรานี่คิด
อ๋อ
คิดเรื่องอื่นตลอดเลยนะพี่นัท
อ่า เดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงนะครับนอกจากการ
ค่ะ
sheet metal แล้วนะครับ มันยังสามารถ อ่า เลือกเป็น category อย่างอื่นได้นะครับอ่าทีนี้ผม
อะฮะ
ผมลองทำเป็น อ่า เป็นในส่วนของ custom property นะครับนะฮะอ่าทีนี้ผม
ค่ะ
custom property ผมเนี่ย ผมจะเลือกเป็น description นะครับ ที่เป็น
อือฮึ
อ่าเท่ากับ standard นะครับ ผมจะมีอ่า
ค่ะ
part ที่เป็น part standard ของเราอยู่นะครับนี่ผมก็เลือกเป็น
อือฮึ
select select std นะครับ standard ผมก็เซฟไปนะครับถ้าเหมือนเดิมเลย manage แล้วก็มาเช็คถูกเหมือนเดิม
อืม
นะครับอ่านะครับ category ตัวนี้นะครับอ่าผม select อ่า standard นะครับ สังเกตเห็นไหม ตัวนี้จะเป็น part ที่ไม่ใช่ sheet metal นะครับ แล้วก็เป็น part อะไรก็ไม่รู้
อือฮึ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ผมเปิด part มาดูนะครับ ข้างใน part เนี่ย ผมจะมีในส่วนของ description นะครับ ที่เป็นอ่าแยกไว้เป็น custom ไว้ที่เป็น standard
อือฮึ ค่ะ
สังเกตเห็นไหมนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถทำพวก make part part standard อะไรเงี้ยได้หมดเลยทุกอย่างนะครับที่เราเลือกเป็น
อา
loop ให้เขา select นะฮะ
ค่ะ
ง่ายไหมน้องเปียว
ง่ายมาก ง่ายมาก
เออ <laughs> ง่ายง่ายเกินไปแล้วนะครับ นี่เป็นฟังก์ชันลับของผมเลยมาแชร์กันหวังว่าเพื่อนๆ
<chuckles> ง่ายจริง
พี่ๆ ที่เอาไปใช้เนี่ย จะช่วยในในการ select part ทั้งหมดเนี่ย
ๆค่ะ
ได้ได้ง่ายและไวยิ่งขึ้นนะนะครับ
อา พี่นัทมีแบบฟังก์ชันลับแบบเนี้ยเยอะไหมคะ?
เอ้ยมีเยอะมีเยอะมีเยอะมาก
<chuckles> เออ
แต่ว่าต้องติดตามนะ
ต้องรอ ต้องรอว่าพี่
ต้อง
พี่นัทจะมาวันไหน
ใช่
อะไรแบบนี้ ก็จะมีแบบเรื่องลับ ๆ อะไรแบบนี้มาบอกกัน
หมายถึงฟังก์ชันเหรอ
ฟ ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน เรื่องอื่นเดี๋ยวต้องคุยนอกรอบ
<laughs>
เออ ในนี้แบบไม่เออ ไม่ ไม่น่า
เออนะ
ไม่น่า work โอเคไหม
เออ
เออ ค่ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ถือว่าแบบเป็นเคล็ดลับดี ๆ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้แบบง่ายมาก ๆ ช่วยแบบในการลดระยะเวลาการทำงาน
ใช่ครับ ไวมากนะต้องมานั่ง select เองเนี่ยหมุนไปหมุนมาตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย select ผิด select ถูกนะครับลดข้อผิดพลาดได้ด้วยนะ
อะฮะ เจอบ้างไม่เจอบ้าง ค่ะ อา
ครับ
โอเคค่ะ ก็เป็นฟังก์ชันลับนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกเคล็ดลับดี ๆ แหละ ที่เราแบบว่าจะต้องล้วงจากพี่นัทออกมาเรื่อย ๆ <chuckles>
ครับ วันนี้มะนาวแป้นมาขายไม่สนใจมะนาวแป้นไหมแถวบ้านผม
พี่นัทจะมี
<laughs> มีรถมาขาย
<chuckles> เราอาจจะได้ยินเสียงอะไรแปลก
นะฮะ
ๆ มานะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะว่า ตอนนี้คือพี่นัทอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ?
ครับ ใช่ครับ work from home นี่โคตรเลียวเลยนะครับมะนาวปงมะนาวแป้นมาขายหน้าบ้านเลย
อา เรียวๆเลยนะคะ
เอาสักโลไหม
เออ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรรถ
เอาสักโลไหม
รถ รถพุ่มพวงใช่ไหมคะ?
เออใช่รถพุ่มพวง
เออ
ใช่
เออ เราก็จะแบบว่าไปซื้อกับข้งกับข้าวกันได้
ใช่ครับผม
อา โอเคค่ะ ก็เราถือว่านอกจากวันนี้จะได้เคล็ดลับแล้วนะคะ วันนี้เรายังจะได้แบบตามติดชีวิตซัปพอร์ตของเราด้วยนะคะ
ครับผม
<chuckles> เออค่ะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมค่ะติดตามรายการของเรานะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรเนี่ย สามารถที่จะถามกันเข้ามาได้เลย พิมพ์คอมเมนต์กันไว้ก็ได้นะคะว่า เราอยากรู้เรื่องไหน ติดขัดการใช้งานตรงไหนนะคะ ทางทีมซัปพอร์ตของเราก็พร้อมตอบคำถามอย่างแน่นอน ใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผม ใช่ครับ พร้อม พร้อมตอบครับผม ถ้าตอบได้ก็จะตอบ ตอบไม่ได้ก็เรียกคนอื่นมาช่วยตอบฮะ
โอเค คือไม่ว่าเราจะตอบได้หรือตอบไม่ได้ เราก็จะมีคนที่เราพามาตอบให้อย่างแน่นอน
ใช่ครับ
เออโอเคค่ะ
หาคำตอบให้ได้อยู่แล้วครับพี่ถามมาเลยถามแต่เรื่องงานนะ
อาค่ะ
เรื่องเงินไม่ต้อง
เออ
<laughs> เงินไม่มี
<chuckles>
นะฮะ
เรื่องนี้คือเครียดเลยนะคะ โอเค
ครับผม
ยังไงก็ฝากกดไลก์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ให้กับรายการของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ